พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดหาควายสาวน้อยนะครับสายพัฒนาไปเลี้ยงนะครับ งบหน่อยๆทุนหน่อยๆมีให้พี่ให้น้อง ได้เลือกได้ชมได้เบิ้งมื้อนี้นะครับเอามาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ
น้องกิ๊กคือเก่า อยู่บ้านวังทองจ้า
ครับ
ตำบลห้วยเตย อำเภอกุดล่างจังหวัดมหาสารคาม
นี่มียักตัวครับวันนี้มาเปิด
มื้อนี้มีสาวน้อยๆอ้อๆซิ่งๆคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
มาให้ชมสองตัว
สองตัวเอาเบอร์โทรเบอร์ต่อไปนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สองสามแปด
สองสามแปด
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม
จ้า
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์มั้งครับ
เบอร์โทรเบอร์ไลน์
นี่นะครับโอ้ เบิ่งเลยนะครับโอ้แดดย่ำเข้าแรงพี่น้องครับ มันก็สีออกสีแดงๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อแต่เบิ่งเอานะครับตัวควายนี่สีดอกเหล้าเนาะ
จ้ากล้วยบ่แดงเด้อมันแดงน้ำแดดซื่อ
ครับเอา หลายปานใดราคามัน
ตัวนี้เปิดให้ ฟังเปิดให้ชม
ครับ
สี่หมื่น เก้าพันบาท
สี่หมื่นกับเก้าพันบาทเนาะ
ต่อรองได้จ้ะ
ครับเป็นลูกสาวไผครับเนี่ย
เป็นลูกเก่าเจริญ
เก่าเจริญ
จ้า เป็นลูกเก่าเจริญ
อ่า อายุเท่าไหร่มาเลยเนาะครับเนี่ย
อายุสิบห้าเดือนจ้า
สิบห้าเดือนกับปีกับสามเดือนพี่น้องครับก็ที่ ความสูงนี่ถึงร้อยสามสิบไปเหรอ
ความสูงนี่สิอยู่ร้อย ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่ร้อยยี่สิบแปดบวกลบ
ร้อยยี่สิบแปดบวกลบเอายืนครับยืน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  นี่นะครับเป็นควายสีดอกเหล้าพี่น้องเฮา หน้าตาทางเขาเปิดดีๆครับเดี๋ยวสิให้เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเฮาพูดนะ ท่ายกดีเนาะ
จ้า
เบิ่งเลยนะครับ พูด เอาปล่อยไปเลยครับบัดนี้ปล่อยไปเลยบัดนี้ให้เบิ่ง
เขาอยากย่างเด้ เขาก็อยากย่างจักหน่อย
<laughs> เห็นหมูกินหญ้ามันอยากกินเนาะ
จ้า
เอา
เอาหน่อยๆอ้อ
เอาเบื้องทางเขาเพิ่นบัดนี้เอาจับบัดนี้ครับ
ๆหน่อยๆอ้อๆคือผู้จับนี่ล่ะ ผู้จับกับผู้น้อยๆจ้า
นี่นะครับ ทางเขาดีเนาะ ทางเขาดีเขาเปิดดีนะครับปุ่นนะ เบิ่งเลยนะครับปุ่นนะ สิบห้าเดือนพี่น้องเฮา ความสูงก็ร้อยยี่สิบแปดบวกลบเนาะ
จ้า
สี่หมื่นเท่าไหร่ก่อน
สี่หมื่นเก้าพันค่ะ
สี่หมื่นกับเก้าพัน เบิ่งพี่น้องมันกินหญ้านะครับ มันกินหัวอาหารเป็นไปครับเนี่ย
บ่จ้า
บ่อนเป็นเนาะ
แมน
นี่นะครับเบิ่งเอาเลยโอ้ไปถือไปเลี้ยงไปถือหัวอาหารดีๆขึ้นดี เขาทาแท้นี่ไหม เบิ่งเลยนะครับพี่น้องเฮาคน
ขอทานแหละขายาวเด้จ้ะขายาวสีดี
เบิ่งครับผม
เขาเปิดดี
เอาไปผูกไว้ครับบัดนี้คือบ่ผูกก็ได้ปล่อยได้บ่นี่
บ่อยเลย
โอ้แน่นอนแน่นอนเอาเบิ่งตัวต่อไปครับ
มันมันก็บ่ไปไสดอก
อืม เอาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวที่สองบัดนี้นะครับโอ้แข้งขาดีตัวนี้นะครับเนื้อหนังดีแต่น้อยนะครับตัวนี้ หลายปานใดราคาตัวนี้
ตัวนี้สี่หมื่น ห้าพันจ้ะ
สี่หมื่นกับห้าพันพี่น้องเฮา โอ้ลูกเต่าเล่าไผ่ครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกช้างอุดร
ลูกสาวสร้างอุดรนะครับหัวบักโหนกเลยพี่น้องเฮาหัวโหนกหัวตอดีนะครับเอาเขาปีหลีอยู่จักเดือนนี่
จ้า เขาเขาตีปี หกเดือนจ้า
หกเดือน
อ๋ออ๋อแห้งนี่
เอาไปยังคือเดี๋ยวเอาออกนมแต่หน่อยครับครับเนี่ย
อันก็สิได้เอามานั่นแม่เขาส้นกัน แม่ส้นกันบัดนี้ก็เลย
โอ้
แม่มันเจ็บแม่จ้า มันคุกเข่าใส่เลยแม่ก็เลยเด็กวิตวนก็เลยได้เอาออกมา
อืม อืม โอ
เอาออกมามันอยู่น้ำเอี่ยตัวนั้นมันติดเอี่ยแล้วเด้
้ยพี่น้องครับ อืม
คันยกยกคู่แห่งดีมันมีมูลจังบ่ได้งอ
อืมอืมอืมโอ้ตัวนี้แข้งขาดีแข้งขาใหญ่ดีนะครับต้นโตดีต้นโตลำชิ่งถือว่าดีเลยล่ะครับคุณเนาะเนื้อหนังดีเนาะ
เพราะว่า จ้า เนื้อหนังดีเล็บดี
เอาอันนี้ห้อยยังครับเนี่ย
ห้อยเพิ่นสนเข้ามัน
โอ้ห้อยผู้เฒ่าไอ้นี่
จ้า
อืม
เสียนหัดข้อมันเพิ่นสนเข้ามันไม่ดังกับท่านดีอยู่
โอ้
มันเศร้าแล้วล่ะเศร้าแล้ว
เอาเศร้าแล้วเศร้าแล้วเนาะ
จ้า
ส่วนเข้าจะมือได้ครับเนี่ย
วันพุธจ้าวันพุธดังยังบ่
โอ้ใหม่ๆอยู่หน่อยเนาะ
ห่วยห่วยอยู่นี่ จ้า
ใหม่ๆอยู่ด้วยพี่น้องเด้อหกเดือนตี
หกเดือน
เอ้ยพี่น้องครับ
สำหรับผู้ทุนบ่หลายมักควายน้อย มัก
สี่หมื่นกับ
สี่หมื่นกับห้าพัน
ห้าพันพี่น้องเฮา
จ้า
ควายหัวตะสนเข้านะครับนี่เห็นว่าห้อยเพิ่นห้อยเพิ่นคล้องห้อยเพิ่นคล้องข้ออยู่ด้วยพี่น้องเด้อห้อยเพิ่นคล้องข้ออันอันที่ว่าเพิ่นเพิ่นไอ้เขาเอิ้นว่าขันเพิ่นขันเนาะเพิ่นขันเพิ่นขันไอ้สนเข้าเนาะ
จ้า จ้า
นี่นะครับข้อรอไอ้มันหายตัวนี้
มันเศร้าแล้ว
เอามันมันบ่ได้เป็นหยังนะครับบ่เป็นหยังมันบ่เป็นหยังนะครับบ่เป็นหยังเลย
จ้า มันเศร้าแล้วเศร้าแล้ว
อ่าโอ้ พี่น้องแม่มันใหญ่ปานใดเนาะนี่
แม่เขาสูงร้อยสี่สิบเด้จ้า
ร้อยสี่สิบเนาะ
จ้า
โอ้ยบัดนี้แดดบดแล้วพี่น้องเฮาสีงามแล้วบัดนี้
บัดนี้นั่น แม่ท้องพร้อมเด้
แม่ท้องพร้อม
ท้องสามสี่เดือนแล้วเด้จ้า
อืม
มันมัน
แม่มันส้นกัน
จ้ามันส้นกันขาขามันส้นมันต่ำขาหนากันไหม เออ
อืม ขามันหักติครับจังไงมันเป็นไง
ขาหัก
โอ
กัน้ยังว่ามันเจ็บขามันขาหักกันยังว่า
อืมปาดแม่มันท้องพร้อมติ
ท้องน้ำจ้าแต่เสียดายขึ้นอย่างนี่
ปาดร้อยสี่สิบปาดแต่เท่าไหร่
มันให้ลูกงามเลยเด้
โอ้แข้งขาดีพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ
เล็บก็ดีขาก็ดี
โอ้ย อ่อนซ้อนเด้เนาะนี่พี่น้องเฮานี่นะครับนี่นี่ผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยนะครับพัฒนาเอาแต่ว่าแม่ร้อยสี่สิบอยู่
ร้อยสี่สิบจ้าร้อยสี่สิบแม่มัน
ตัวนี้ก็สิถึงร้อยเศร้าไปหือนี่เหรอหกเดือนนี่
ตัวนี้ มันตามที่
เดี๋ยวไปยืนเทียบกัน
ตามที่เมืองมันมันน่าจะบ่ทันได้ถึงปานใดดอก
เนาะ
จ้า
พี่น้องเฮาแต่ว่าเนื้อหนังดีดีแข้งขาใหญ่นะครับเล็บนี่เล็บตัวนี้ดีนะพี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวผมให้เบิ่งเล็บเลยนะครับเล็บควายตัวนี้ดีเลยล่ะ พูดนะครับ คอแข้งคอขาเงาดีพี่น้องเฮาเล็บก็ชิดดีนะครับพูดนะเล็บหนาชิดดี
ไปกินใส่หัวอาหารนี่เพิ่งดี
อืมกินหัวอาหารเป็นไปแล้วนี่เหรอ
ยั่งค่ะยั่ง
โอ้แข้งขาเงาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ เนื้อหนังสร้างมาแต่หน่อยเลยนะครับได้การอยู่ดอก
ยืนสวย
นี่นะครับผู้กองเปียกเพิ่นว่าข้อสร้างอุดรเพิ่นสิ ข้อเพิ่นสิดีนะครับเนื้อหนังข้อเพิ่นสิดี โอ้ได้การอยู่พี่น้องเฮาตัวนี้ ปาดตัวสี่หมื่นห้าเนาะ
ที่เมื่อนหาจ้ะ ต่อรองคุยได้คันยกสองตัวนี่พอดีเลยเอาไปพร้อมกันเลย
อืมแต่ตัวนี้นี่นิสัยดีหู้พร้อมเด้อตัวนี้พี่น้องเฮาเพราะว่ายังว่าตีนี่ควายพึ่งสนเข้าพี่น้องเฮานี่ห้อย
จ้ะ ส่วนเข้าไม่ได้นี่
ห้อยเพิ่นคล้องข้อใหม่ๆอยู่วันพุธเนาะเพิ่นสนหันเนาะ
จ้ะมึงได้ดังในเปียง
นี่ครับนี่เนี่ยพึ่งสนใหม่ๆอยู่เลยนะครับนี่ครับ
ดังให้ขาวๆอยู่
อืมเบิ่งบาดนี่อัตลักษณ์คนตาเต็มมีขวัญสองทางคู่บ่ดอกหนึง
จ้ะ จ้ะ
หัวโหนกหมอดีให้ว่าเขาว่าทางเครื่องหูซ้ำเนาะ
บ่จ้ะ
โอ้ยพี่น้องเฮาควายหกเดือนเอกสารเฮามีบ่นี่
เขาติเขาติปิ โคบโคบ
ครบเลยทั้งสองตัวเลย
จ้าจ้ามีเอกสารหมดื
อ มตัวแรกเก่าเจริญเนาะ
จ้า
ตัวนี้ยังก่อ
สร้างอุดรจ้า
สร้างอุดรพี่น้องครับปาด
หูเด้เมืองทามันในเปียง
เง่าพี่น้องเฮาเป็นต้นตัวเง่าดีกะ เงาหาง เข่าท้ายพี่น้องเบิ่งเลยนะครับพุ่น
ผู้หญาลายมาเอาไปไปกินให้มันอ้วน
เบิ่งเบิ่งเงาหางพุ่นพี่น้องเฮาเบิ่งพุ่น เบิ่งเอาเลยนะครับพุ่น แข้งขา โอ้ตัวนี้พี่น้องเฮาเอาไปปั่นเด้อพี่น้องนี่ครับเอาไปปั่นหู้พร้อมนะนิสัยดีนี่ว่าตัวนี้ ป้าดตัว
มันนิ่ง มันหู
โอ้ตัวนี้ต้นศาสตร์เพิ่นเห็นไหมพี่น้องเฮา
จะรีบตวน
เบิ่งนะครับพุ่นน่ะสามอ่องเด้อพี่น้องครับตัวนี้ครับ
จ๊ะเอ๋
พุ่นน่ะทางเขาเพิ่น
<laughs>
ทางเบิ่งทางเขาเพิ่นงามนี่เนาะ
จ้า
หูหูหูถือว่าหูเลยพี่น้องเฮาควายเพิ่งสนเข้านี่ครับนี่ หูเลยล่ะ สี่หมื่นห้าติ
สี่หมื่นห้า
โอ้ยมันอนาคตสิไปก็ตัวนั้นติเหรอ
อนาคตดี
โอ้ได้การเด้อพี่น้องเด้อเขาคงเขาข้อนี่ต้นโตแข้งขาดีแข้งขาใหญ่นะครับ
อุ้ยมึงขามึงเล็บเขาเนี่ยเตียง
เรียบดี
มึงท่าเขายืนเนี่ย
พูดนะพี่น้องเฮาพูดนะ ได้การเลยนะครับ จูงเบิ้งมันจูงเป็นไป มันเป็นเสียกไปนี่
มันกับบ่ท่านได้เป็นเทียกแล้ว
ว่าปล่อยยนบ่
จ้า
โอ้อันนี้จับให้พี่น้องเบิ้งสิเด้อพี่น้องครับนี่นี่เบิ้งนี่เอายืนมานี่ยืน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 ให้ว้าวเบิ้งนี่
อ่ายืนนั่น <laughs> หัวฟันยัง
<laughs> โอ้แน่นอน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 
ถอยเอาถอยมึง
ปาดกล้วยหน่อยหัวตะสนเข้าเป็นนะแม่พี่น้องเฮาเบิ่งดู
นั่น
<laughs> โอ้ยสะออนได้เนาะ
เป็นได
ป๊าดเอาปล่อยมันไปกินหญ้าซะบัดนี้
ซักจึกซักจึกพู้นแหล้ว
พี่น้อง มักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นนะครับเบิ่งหูหูพี่น้องเฮาเพิ่น
สำหรับผู้ว่าทึนน้อยอยากได้ควายสาวน้อยหาให้แล้วเด้อ
เออ
หาให้แล้วควายสาวน้อยโทรมาติดต่อสอบถามกันเมืองรถได้ยกได้
ยกได้แยกได้
แยกได้รถได้
ราคายกก็มีพิเศษให้เนาะ
จ้า ส่งฟรีคือเก่าคันบ่เกินอัตรา
นี่นะครับ ขันบ่เกินอัตรา นี่พี่น้องเฮาเพิ่นก็ส่งให้คือเก่าแล้วครับนี่
คันแม่นรอบอีสานเฮานี่ก็ส่งฟรีคันไปไกลก็ค่ารถมันก็ต้องคิดกันอีกต่าง
โอ้ยพี่น้องครับควายตัวนี้ เอ่อ ผู้ใดมีหญ้าอ่อนๆนะครับหญ้าอ่อนๆเอาไปเลี้ยงใส่ในพี่น้องเฮาขาดีดีครับขาแข้งขาดีดี เบิ่งเนี่ย
ควายน้อยอีหลีเด้อจ้าควายน้อย
มันก็เป็นแต่ใหญ่อีหลีล่ะพี่น้องครับนี่ก็ได้แม่ร้อยสี่สิบเนาะ
แม่เขาร้อยสี่สิบ
มันก็สิไปอยู่ดอกพี่น้องเฮานี่เว้าเลี้ยงเพราะว่าแข้งขามันยาวไหมเบิ่งเอาพุ่น ท้ายเทยอีหยังก็ดีนะครับเบิ่งแข้งขาหน้าแข้งหน้าขาหน้าเขาควายน้อยน้อยอีหลีนะครับ
น้อยอีหลี
โอ้ยนี่ติเสียงแงกแงกเสียงห้องน่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
โอ้เบิ่งหูว่าพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ย
เอาไปเอาไปเป็นหมู่กันพอดี
ป๊าดตัว
ไปยกคู่ไปเป็นหมู่เอี่ยมันอยู่นำเอี่ยแล้วมันลึง
อืม มันลึงลึงใหญ่แล้วเนาะ
จ้าจ้ามันลึงเอี่ย
เบิ่งแน่พี่น้องเฮานี่ล่ะพี่น้องครับอ่า เลี้ยงควายนะถ้าเอาควายเข้าฝูงใหม่ๆนะครับให้ระวังเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาถ้าเอาควายเข้าฝูงใหม่ๆนี่ ถ้าตัวใดมันมันสู้กันนี่มันสู้มันสู้บ่ถอยพ่อปานใดเด้อพี่น้องเฮาขามันพลาดเนี่ยมันเจ็บนะครับมันเจ็บเราเฮาบ่สามารถรักษาได้สัตว์ใหญ่นี่ส่วนมากเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดแนวอื่นเลยนะครับพี่น้องเฮามันไปมันรักษามันก็
บ่คุ้ม
มันสิว่าคุ้มบ่มันก็ รอดยากนะบ่ง่ายๆซะไปไม่ใช่ควายมันสิจ้อยสิหยังไป
จ้า อืมจ้า
เสียควายถิ่มมาซื้อนะครับให้พี่น้องเด้อระวังกันเด้อพี่น้องเด้อระวังเอาควายเข้าฝูงใหม่ๆนะครับเบิ่งนิสัยเขาก่อนนะครับค่อยๆค่อยๆให้มันหูจักกันทีละตัว อ่าผมแนะนำให้อ่าเอามือนี่เป็นรูปดังตัวนั้นตัวนี้นะครับเราก็ไปท่ากัน
โจกขี้ดังมันติ
<laughs> มันสิได้ลึงกันซะก่อนนะครับทำความให้มันทำความรู้จักกันซะก่อนเฮาก็เบิ่งเบิ่งไปนํนะครับเดี๋ยวจะเฝ้าปล่อยใส่กันคักนะครับอ่า
เบิ่งแล้วแต่ลิตูนได้จ้าฮู้
โอ้ยเนาะ
ฮู้
นี่แล้วพี่น้องเฮานี่จังซี่ล่ะโอ้แสดงว่าเจ้าของเก่าบ่นี่ขาดทุนหลายเนาะ
จ้า
แม่ร้อยสี่สิบท้องพร้อมเนาะ
แม่นท้องนำ
ปื๊ดเราควายน้อยตัวนี้ออกมาแบบนี้นี่
ขาดมันก็ เหตุจำเป็น
อืมก็ธรรมดาเนาะ
จ้า
เอาพี่น้องครับผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยนะครับอยากเอาไปพัฒนาหรือว่าเอาไปเลี้ยงแบบบ่ต้องคิดมากพี่น้องเฮานี่เอาไปเลี้ยงไอ้มีหญ้าอ่อนๆนะครับให้กินปล่อยไว้เดินบ้านนี่เดินบ้านหรือว่าเป็นสวนเป็นหยังนี่สบายเลยเนาะ
จ้า
หูพร้อมนี่เบิ่งเนี่ย
แม่นฮู้
เด็กน้อยเด็กๆอยู่ได้พี่น้องครับแบบนี้ เบิ่ง ป้าดควายน้อยสวนเข้าไม่เป็นสี่แล้วพี่น้องเฮาว้าย
อยู่นี่ก็มีเด็กน้อยมันก็บ่นี่เดะล่ะเด็กน้อยบายมันก็เสืออยู่
อืมเบิ่งในน้ำตาไหลเลียนๆพี่น้องครับเอามักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดเอาไปดูแลพี่น้องครับเอาเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สองสามแปด
สองสามแปด
หนึ่งหนึ่งสามจ้ะ
หนึ่งหนึ่งสามเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
เบอร์โทรเบอร์ไลน์
ติดต่อมาได้เลยเอาสำหรับคลิปนี้พ่อไว้สำหรับสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขามันขึ้นใหญ่ดีจ้ะเนาะ